สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราพามานอกสถานที่กันเลยนะครับ วันนี้เรา จะพามาชิมนะฮะมาชิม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 อะไรเอ่ยนี่เลยครับข้างหลังเลยครับ โก๋เปี้ยนนะครับนี่ครับ วันนี้เราพามาชิมกันเลย เดี๋ยวเรามา ดูกันข้างในนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สวัสดีครับวันนี้ Y Variety Channel นะครับพามาชิมนะครับ นอกสถานที่กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน โก๋เปี้ยนนะครับ เมืองพัทยานะครับ อยู่ที่ซอยเทพประสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของร้านกันเลยสองท่านนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แดงนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราถามกันก่อนนะครับ ว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะครับอ่ะอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมเองเลยก็ ในนามของวัชรพงศ์นะครับ เอาชื่อเล่นพอนะ
ได้เอาชื่อที่ในวงการรู้จักนะฮะ
ชื่อจริง เหรอหรือไม่ก็เรียกว่าอาจารย์พจน์ก็ได้ครับ
อาจารย์พจน์นะครับกับพี่
ค่ะพี่แดงค่ะ
แดงนะครับสองท่านนี้ก็เป็นเจ้าของร้านเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ขอทราบประวัติความเป็นมาของที่ร้านหน่อยนะครับ ว่าโก๋เปี้ยนเราเนี่ย เป็นมายังไงเริ่มมาจากอะไรก่อตั้งมานานหรือยังเปิดมาแล้ว กี่สาขาครับ ลองเล่ากันให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ คือประวัติเลยเนี่ยนะครับ
จุดเริ่มต้นลูกชายมาจากลูกชาย
ลูก จุดเริ่ม ลูกชายนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ลูกชายเขาชอบเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับ
เขาก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดเขาจะชอบมาก
อ่ะ
เขาก็อยากจะขายก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกเราก็ทำธุรกิจร้านซ่อมอยู่เนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าขายทีวีขายอะไรไป
อ๋อ ครับผม
เราก็ไปนั่งดูลูกชายขาย โอ้ขายดีขายดีเออขายดีโอ้ขายดีมาก
ปรากฏว่าขายดีอ๋อ อืม
ค่ะขายดีมากก็เลย อยากจะขาย
อยากจะทำเองแล้วคราวนี้อ่า
อยากจะทำไปแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ก็ขอพี่พจน์ว่าพี่เปิดร้านให้เราสักสาขาสิ
เออ
เขาก็เปิด
ครับ
เขาก็เปิดให้
ตอนนั้นประมาณกี่ปีนะที่ว่าไปดูลูกชายทำอะครับ
5 ปี5 ปี
5 ปีที่แล้วตอนนั้นเปิดอยู่ที่ไหนครับ
ประมาณ 5 ปี สาขาแรกเลยไปเปิดอยู่เขาน้อย
เขาน้อยก็คืออยู่ในเมืองพัทยานี่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เองนะครับมันก็ไม่ไกลไม่ไกลครับแล้วปรากฏว่าเป็นไงครับ
ขายดี
ขายดี
ขายดีมากสรุปแล้วก็ไปเจอปัญหาพอร้านเราขายดีเราไปเช่าเป็นล็อกๆเขาเนาะพอมันขายดี
อืม
เขาก็ ลูกค้าเราก็ไปจอดรถหน้าร้านคนอื่นเขา
อ๋อ
เจอปัญหา ร้านตรงข้างๆกันก็ไปทะเลาะกับลูกค้ามั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ตัดปัญหาเลยไม่เอาละ ย้าย
ย้ายเลย
ย้ายเลย
ย้ายไปตรงไหนครับ
<laughs> ก็ ย้ายมาตรงนี้ก็แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านซ่อมนะ
ตรงนี้ก็คือร้านตรงนี้นะครับปัจจุบัน
เนี่ย
คือเทพประสิทธิ์
นี้นะครับอยู่ซอยเทพประสิทธิ์นะครับที่นี่นะครับ
เนี่ยแต่ก่อนเป็นเปิดศูนย์ซ่อมอยู่ เราก็เลยบอกเฮียเอากระจกออก
อ่า
ก็มาทำ
รื้อใหม่เลยครับรีเวนใหม่เลย
มาทำใหม่ตอนแรกก็มี10 โต๊ะ
อืม
เปิด10 โต๊ะโหขายดีไม่พอนั่ง
อืม
ก็ขยายออกมาตรงนี้ตอนนี้20 กว่าโต๊ะ
อ๋อก็ประมาณว่าขายดีนะครับก็เลยขยายกิจการไปเรื่อยๆแล้วไอ้คำว่าโก๋เปี้ยนเนี่ยมันมายังไงครับผมยังสงสัยอยู่นะ
โก๋เปี้ยนมายังไงอ๋อลูกชายชื่อลูกชาย ชื่อ
ลูกชาย
ลูกชายเขาชื่อเปี้ยน
ลูกชายชื่อเปี้ยน
ชื่อแปลกมากเลย
ชื่อเปี้ยนชื่อภาษาจีน
<laughs> ภาษาจีนนะฮะคนจีนคนจีน
ชื่อเปี้ยน
ก็เรียกชื่อเปี้ยน
เขาก็เลย
โกแปลว่าพี่พี่ อย่างเงี้ยแหละ
รู้ไปว่าพี่ใช่ไหม
ก็เป็นภาษาจีนใช่ไหมฮะ
ภาษาจีน
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นโก๋เปี้ยน ต่อไปด้วยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อ๋อก็หลักๆนี่คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมหลักๆเลย
หลัก
ก็คือก๋วยเตี๋ยว
ส่วนที่เห็นนี่ก็คือเป็น
เป็นเสริมไปแบบลูกค้ามาหลายๆท่านเพื่อบางคนเขาก็ไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีทางเลือกว่ามีข้าวผัดปูนะ กะเพรากุ้งมีหลายอย่างเลยค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ามาที่เนี่ย
ผัดไทยกุ้งสด
ไม่ใช่ว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับมีครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็น
มีข้าวด้วย
ผัดกะเพรา หมูสะเต๊ะ ผัดไทย อะไรล่ะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลานะครับข้าวผัดลูกชิ้น
ส้มตำ
ส้มต
ส้มตำ
อะไรก็มีหมดนะครับ
ำ ตำไทยตำปูปลาร้าตำกุ้งสดมีทุกอย่างเลยค่ะ
มี อ๋อนะ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
โอเคคราวนี้
<laughs> ว่าเราวิถีพิถันในการทำ
คราวเนี้ย ตอนเนี้ยจากที่เปิดมาแล้วเนี่ยจากที่เริ่มต้นมาถึงตอนเนี้ยคือประมาณ5 ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขาครับ
ของเราเอง3 สาขา
อ่า
ของลูก อีก3 สาขา
รวมแล้วเป็น6แล้วอ่ะ
ก็รวมแล้วเป็น6 สาขาที่พัทยา
หกสาขาครับ
ครับแล้วต่างจังหวัดมีไหมฮะ
ต่างจังหวัดก็มีซื้อแฟรนไชส์ไปครับมา
ต่างจังหวัดก็มีคนซื้อแฟรนไชส์ไปเนาะ
อ๋อมีขายแฟรนไชส์ด้วย
ขายแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
จันทบุรีก็มีนะครับกรุงเทพก็ยังมีเลยครับ
กรุงเทพก็มี
เออแพงไหมครับ
ก็
<laughs>
ถ้าขายแฟรนไชส์อยู่ที่50,000 บาท
50,000 บาท
มาเรียนเราสอนจนเป็นค่ะ ไปเปิดร้านได้เลย
50,000 บาทนี้มีอะไรให้บ้างครับ
ไม่มีอะไรให้ค่ะมีแต่ความรู้
ไม่มีมีแต่ความรู้ ครับ
อ๋อมีแต่ความรู้
สอนวิธีปรุงก๋วยเตี๋ยวยังไงลวกเส้นยังไงที่จะให้มันอร่อย
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
คือทั้งหมดว่ามันเป็นพูดง่ายๆว่าขายสูตร ขายฝีมือในการปรุง
ค่ะขายค่ะสูตรค่ะขายแฟรนไชส์
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ ส่วนอุปกรณ์นี่คือต้องไปจัดหากันเอาเอง
อ่า
ก็
เราก็จะแนะนำให้ว่าเออไปซื้อตรงไหนมันถูก
หลักๆคือการ แฟรนไชส์เนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะต้องมาซื้อกับเรานะครับก็คือ
เนื้อ
ส่วนผสมในน้ำซุป นะฮะทั้งหมูทั้งเนื้อ
อืม
อันนี้ต้องซื้อจากเราด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็พริก
อืม
น้ำส้ม
อืม
แค่นั้นเองครับ สี่อย่างที่จะต้องซื้อ ถ้ารสชาติจะให้เหมือนต้นฉบับต้องซื้อสี่อย่าง
ค่ะ
ต้องซื้อสี่อย่างไอ้สี่อย่างนี้คือรวมอยู่ใน50,000ที่ว่านี้ใช่ไหมไม่รวมเหรอ
ครับ ไม่รวมอันนั้นซื้อต่างหากครับซื้อต่างหาก
อ๋อถ้าเบ็ดเสร็จเลยเท่าไหร่ครับ
อันนั้นก็ โอ้ยอันนั้นก็เรียกว่าซื้อสูตรเลย
เรา
ถ้าซื้อ
ถ้าสูตรน่ะแสนกว่า
นั่นก็เรียกซื้อสูตร
ถ้าสูตร
อันนั้นคือ perfect เลย
ก็ perfect เลยสอนทุกอย่าง
ก็คือน้ำซุปไม่ต้องซื้อเลยค่ะเอาไปทุกอย่าง
อ๋อ
ค่ะไปทุกอย่าง
สามารถที่ จะไปทำเองได้เลยครับ
ทำเองได้เลย ที่
แล้ว ของทั้งสองท่านเนี่ยคือตอนเนี้ยหลักๆเลยคือดูแลสาขาไหนครับ
หลักเลยตอนนี้ก็อยู่สาขาเนี้ย
หลักๆเลยก็สาขาเทพประสิทธิ์ครับ
อ๋อคือที่นี่เลยใช่ไหมครับถนน
ครับ ของเราเองเลยก็จะมีสุขุมวิทตรงข้ามโฮมมาร์ท
อ่า อ่าครับ
บ้านช้างนะครับแล้วก็ซอยบัวขาว
ครับ
ซอยบัวขาว
ซอย
ซอย 15
บัวขาวซอย15ครับ
แล้วของลูกสาวอีกคนก็อยู่นาเกลือโพธิสารเนาะ
อ่า อ่าตรง
แล้วก็อีกคนนึงอยู่
ตลาดมิตรกมล
ตลาดมิตรกมลซอยสยาม
ซอยสยามแล้วก็จะมีพัทยาใต้
อีกสาขาหนึ่งของลูกชายพัทยาใต้ตลาดโสพล
โสพล ครับ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าโก๋เปี้ยนเนี่ยอยู่รอบบริเวณของเมืองพัทยาเลยนะครับ
ครับ
ใกล้สาขาไหนไปชิมสาขานั้นนะครับถ้าเกิดสนใจแบบว่าเฮ้ย ขายดีเราอยากจะมีอาชีพนะครับก็ลองติดต่อนะครับที่สองท่านนี้เลยครับ ได้เลยนะฮะอันนี้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับอาหารบนโต๊ะเนี่ยประมาณ10กว่าอย่าง ดูแล้วน่าทานทุกอย่างเลยนะครับ ว่าแต่ว่าเราจะกินกันหมดไหม
<laughs> ต้องกินให้หมดนะ
นะครับสุดยอดนะครับสุดยอดมากเลยคราวนี้ จะถามอะไรต่อดีล่ะผมเห็นแล้วผมชักรู้สึกว่าเริ่มหิวแล้ว <laughs> อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ทั้งสองท่านนะครับแนะนำอาหารกันก่อนเลยนะครับว่าบนโต๊ะเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
เชิญนะ
ค่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามเล็กนี่คือ15 บาท
เอาให้กล้องดูให้
ช่วย
ค่ะ
กล้องกองเด็ก
กล้องนิดนึง
อันนี้15 บาทค่ะ
15บาท
5 บาทนะครับ
แล้วก็ชี้เลยก็ได้ครับ
ชี้เลยอ่ะ
นี่15 บาทอันนี้30 บาท
อ่า
อันนี้40 บาท
คืออะไรครับเอาแต่ละอย่างเลยอ่ะ
อันนี้เส้นบะหมี่
อ่า
อ
เป็นก๋วยัเตี๋ยวเรือนะ
นนี้เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำขลุกขลิกอะค่ะ
อ๋อครับผม
น้ำขลุกขลิก
เราปรุงสำเร็จแล้ว คือไม่ต้อง ไปปรุงเพิ่มค่ะถ้าใครชอบเค็มก็อาจจะเพิ่มนิดนึงเราจะปรุง แซ่บไว้แล้วค่ะ
ต่อไปครับ
นี่ชาม40อันนี้ก็ส้มตำปูปลาร้า รสเด็ดมาก
ปกติเลย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้ตำไทย
ดูจากสีแล้วน้ำลายไหลอ่ะ
นี่ตำไทย อันนี้ข้าวผัดไอ้กะเพราไก่
เอาไก่นะครับ
ข้าวผัดปูค่ะปู
ปูเนื้อเน้นๆ
เนื้อเน้นๆเลยค่ะ
นะครับถัดมาครับ อะไรอีกกระเพาะปลารู้อยู่แล้วเนาะโอเคลูกชิ้น
กระเพาะปลาน้ำแดง แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นหมูผัดไทยกุ้งสด
ครับ อ่า
สเต็ก
หมูสะเต๊ะ
สเต๊ะอันนี้ก็กะเพรากุ้ง
กะเพรากุ้ง
อันนี้กะเพราอะไรครับ
กะเพราหมูสับ
หมูสับอันนี้
กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด
ครับ
หมดแล้ว
ค่ะ มีอีกค่ะมี
จริงๆ
มี
อีกมี
ยังมี
เหรอครับ
ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรก็มีอีก
อ๋อจริงๆ
แต่เราไม่ได้ทำมา
มีเมนูอยู่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะครับ
มีเยอะ อ่า
มีหลายๆเมนูแต่อันนี้คือเหมือนเป็นตัวอย่างมาให้ชมเฉยๆนะครับว่าเฮ้ย ที่เนี้ยมีอะไรที่แบบว่า ขึ้นชื่อนะครับรสชาติแบบชั้นนำของร้านเลยโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็ผมให้ทั้งสองท่านนะครับฝากร้านนิดนึงแล้วกันนะครับว่า
เออ
มีกี่สาขาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เดินทางมากันยังไงบ้างนะครับ
อย่าลืมนะครับถ้าอยากจะทานอาหารที่อร่อยหรือว่าถูกปากนะครับ อยากจะให้มาลองลิ้มชิมรส ที่โก๋เปี้ยนก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาในสาขาเทพประสิทธิ์
อยู่ตรงไหน
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วในพัทยาของเราเนี่ยมีทั้งหมด6สาขาด้วยกันใกล้ที่ไหนลองไปทานที่นั่นดูก่อนนะครับ เช่นสาขาเทพประสิทธิ์สาขาสุขุมวิทตรงข้ามบ้านช้างโฮมหมากนะครับหรือพัทยาใต้ตลาดโสพลนะครับหรือไม่ก็นาเกลือนะครับโพธิสารเลยไปหน่อยนะครับแล้วก็ตลาด
โซน นาเกลือ ตลาดมิตรกมล
มิตรกมลนะครับซอยสยามคันทรีคลับ
ครับ
ใกล้ที่ไหนลองเรียนเชิญเลย
ไปที่นั่นเลย
ก็ไหนลองชิม
ที่นั่นเลยนะครับ
อยู่ทั่วทั้งพัทยาเลย
ดูค่ะ
ครับในพัทยานะครับ
ไม่แพงค่ะ
ก็ตอนนี้มันก็กลายเป็น signature พัทยาไปแล้วนะครับโก๋เปี้ยนนะครับยังไง confirm นะครับว่าอร่อยแน่นอนครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโก๋เปี้ยนครับสุดยอด
อ่า
ทีนี้มากินที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยครับทุกอาทิตย์เลยครับ
ทุกที่เลยเหรอรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ถ้าใช้ได้ครับอร่อยมากเลย
อ๋อแล้วคุณพี่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
เราเป็นคนแถวนี้ครับ
คนแถวนี้ใช่ไหมครับโอ้วันนี้สั่งอะไรมากินบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็มี ข้าวกะเพราเป็ด
กะเพราเป็ดโอ้นี่หมดไปแล้วนะครับเกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงยันน้ำนี่ครับดูครับ
ดูเลยครับ
สุดยอดแล้วเอาแล้วคุณพี่อะครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะเป็นคนแถวนี้ไหมครับ
แถวนี้ครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นคนทุกที่
กลับไปได้ไปทุกที่
<laughs> เฮ้ยหยอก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 
ที่เหมือนกัน
ครับแหมดูครับวันนี้กินอะไรครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าว
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนะครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะ confirm เนาะ confirm เนาะ สุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้อาจารย์เราก็ดูแลลูกค้าอยู่นะครับนี่ครับ โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมคุณพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจาก อ่า
เอ้ามาจากไหนนึกไม่ออกครับคุณพี่ครับยังไงครับ อย่านึกนานครับ โอ้อันนี้คือ
หนองปือหนองปือครับ
ยังไงครับเนี่ยคนเดียวหรือทั้งโต๊ะครับ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวเหรอโอ้โหสุดยอดนะ
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
รสชาติอร่อยมากนะครับ confirm นะครับสั่งอะไรมากินกันบ้างครับเนี่ย
อันนี้ผัดไทยนะคะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ อร่อยมากค่ะ
โอ้ยผัดไทยกุ้งสดสุดยอดดูหลักฐานนะครับหลักฐานครับ
อันนี้สีกินคนเดียวแน่เลย
ใครกินครับใครกินครับฉันกองนี้ใครกินครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
นะครับอร่อยจริงนะครับ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเรามาทางนี้มั้งนะครับทางนี้ เนี่ยคุณพี่สั่งอะไรมากินครับ
ผมสั่งส้มตำครับกับ
ส้มตำกับอะไรครับ
กะเพรากุ้งครับ
กะเพราอะไรเนี่ยฮะที่หมดไปแล้วอะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวโอ้วันนี้ดูหลักฐานครับ
อันนี้ราคาเยอะ
ดูหลักฐานครับ
มาอีกครับ
มาอีกแล้ว โอ้ยสุดยอดแล้วคุณพี่อะฮะ
นี่ครับ
อะไรครับของพี่อะไรครับ
สี่แล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับนี่มาอีกสอง
สีครับโอ้ยคุณพี่หน้าคุ้นๆเนาะ <laughs> อันนี้มาอีกโต๊ะนึงนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
โอ้ยคุณพี่เดินทางจากไหนครับเนี่ย
อ๋อผมอยู่ชลบุรีเนี่ยครับ
อยู่ชลบุรีเหรอฮะ
ครับผม
แล้ววันนี้นึกยังไงครับมาที่ร้านนี้ครับ
ก็ปกติถ้าผ่านมาทางนี้ผมก็จะแวะทุกครั้งนะครับ
อ๋อวันนี้สั่งอะไรมากินบ้างครับเนี่ย
อ๋อเยอะแยะเลยครับ อร่อยทุกเมนูนะ
สุดยอดนะครับดูครับนี่ครับมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ แหมดูหลักฐานนะครับหลายชามเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม